สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ
ฟิกฮ์ โดยอาจารย์อับดุลลาตีฟ ตำราเรียง
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่พี่น้องที่ ติดตามรับฟังวิทยุเสียงอิสลามทุกๆท่านนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้พวกเราได้มีโอกาสมาพบเจอกัน มีโอกาสได้มาฟังเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า เราเนี่ยเป็นคนสองโลกพี่น้องครับ ดุนยาคือโลกแห่งการทดสอบ อยู่กันประเดี๋ยวประดาวเดี๋ยวก็ไปแล้วอยู่กันไม่นานหรอก บางคนบอกอาจารย์ไม่นานนะบางคนได้อายุตั้ง80 90ก็ไปเทียบกับอาคิเราะห์สิ อาคิเราะห์นี่ตลอดกาลไม่มีดับสูญแล้วก็คืออยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นตลอดไปเลย คอลีดีนะฟีฮาอาบาดา อยู่แบบ ไปเลยไม่มีการสิ้นสุด แต่ถ้าในโลก นี้มีการดับสลายมีการตายเกิดขึ้น โลกดุนยาก็จะมีวันที่ แตกดับไปถึงวันอวสาน แค่โลกบัรซักนี่ก็เทียบไม่ได้แล้ว ลองไปดูสิพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายคนที่ตายเมื่อพันปีที่แล้วเนี่ย ถ้าเป็นคนชั่วนะก็ยังถูกทุบไปยันกิยามัตนะไม่รู้โดนทุบกี่ปีเป็นพันปี แต่ถ้าเกิดเป็นคนดีอัลลอฮ์ก็ให้พักเลยแล้วก็เขาก็จะได้เห็นที่อยู่ของเขา อัลลอฮ์จะให้เห็นที่อยู่ของเขาก็คือสวรรค์ แล้วก็มีความสุขบางรายงานก็บอกให้หลับไปตื่นมาอีกทีนึงก็ ฟื้นคืนชีพขึ้นมาเลย ดังนั้น ความสมบูรณ์แบบในโลกดุนยาเนี่ย นะ มันเป็นไปไม่ได้พี่น้องมันก็ต้องมีข้อบกพร่อง มีอะไรที่มัน สึกหรอไปตามกาลเวลา ตัวเราเนี่ยเอาสังขารเราเป็นหลักก็ได้ ใครที่บอกว่าตัวเองแข็งแรงแข็งแรงนะเดี๋ยวสักพักนึงก็ไปแล้ว มีข่าวเนาะ เป็นหมอด้วย ผิวพรรณดี ดูแลสุขภาพทานอาหารอย่างดีเลย บุหรี่ไม่สูบเหล้าไม่กิน อันนี้เขาไม่ได้เป็นมุสลิมนะ แต่ ตายเพราะเป็นมะเร็งปอด งงไหมพี่น้อง บุหรี่ก็ไม่ได้ดูดด้วยแต่เป็นมะเร็งปอดไอ้คนดูดจัดๆบางทีไม่เป็น แต่ก็ไม่ได้บอกให้เราไปดูดนะ อิสลามห้ามนะ การทำร้ายร่างกาย การเอาสารพิษการเอา โรคไปใส่ร่างกายนี่เป็นเรื่องต้องห้าม แต่กำลังจะนำเรียนกับพี่น้องว่าไม่ได้หมายความว่าคนรักษาสุขภาพจะไม่ตายก็ตาย นะ มีข่าวหลายคนเลย นะ แต่แน่นอนว่าอิสลามก็ส่งเสริมให้เรารักษาสุขภาพ แต่ไม่ได้หมายความว่าเมื่อเรารักษาสุขภาพแล้วเราจะไม่ตายอายุเราจะยืน นะ คราวนี้ พูดถึงการ อุทิศส่วนกุศลหรือว่าการหะดียะห์ผลบุญให้กับนบีเนี่ย ประเด็นตรงนี้ศาสนาว่ายังไง ท่านอิบนุกอยยิมได้กล่าวว่ามีผู้กล่าวว่านักฟุกอฮะรุ่นหลัง นะ บางท่านเนี่ยมีทัศนะว่าการกระทำเช่นนั้นเป็นสิ่งที่ชอบและ ส่งเสริม บางท่านกลับเห็นว่าไม่ควรส่งไม่ควรทำไม่ใช่เรื่องที่ส่งเสริม คือเป็นบิดอะห์อย่างหนึ่งด้วย เพราะบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีเองก็ไม่เคยกระทำมัน แท้จริงสำหรับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้รับผลบุญ จากประชาชาติของท่านทุกคนอยู่แล้ว ทุกคนที่ทำความดี หนึ่งความดีใดลงไปเนี่ย ผลบุญนั้นจะถึงท่านนบีด้วยเพราะ เราปฏิบัติตามแนวทางสุนนะห์ของท่านนบี ทุกวันนี้ได้ที่เรารู้เราละหมาดเป็นละหมาดตรง ละหมาดเหมือนนบีได้เนี่ยเพราะใครเป็นคนเอามาสอนนบี จึงไม่แปลกว่าทำไมถึงเราต้องศอลาวาตนบีเยอะๆ ดังนั้น จากประชาชาติของท่านทุกคนที่กระทำความดีหนึ่งหนึ่งลงไปโดยไม่ขาดตกบกพร่องอยู่แล้ว คือนบีก็ได้รับผลบุญตรงนี้อยู่แล้ว ในฐานะที่ท่านเป็นผู้ที่สั่งสอนชี้แนะและเรียกร้องพวกเขา เรียกร้องเขาไปสู่การกระทำนั้นๆมาก่อนใครอื่น ผู้ใดที่เรียกร้องไปสู่ทางนำหนึ่งเขาก็จะย่อมได้รับกุศลผลบุญ เท่ากับผู้ที่ปฏิบัติอย่างครบถ้วนทุกประการ มันดัลลาอาลาคอยรินใครที่ชี้แนะ บอกแนะนำสิ่งที่เป็นความดี นะ เขาก็จะได้ผลบุญ เสมือนกับกะฟาอิลีฮีกับเหมือนกับคนที่ปฏิบัติเลย อัจรุกะฟาอิลีฮีผลบุญเหมือนกันเลย เห็นไหม ดังนั้นพี่น้องผู้มีหมาทั้งหลาย ตรงนี้เราได้อะไร ต้องส่งเสริมกันให้ทำความดี เนี่ยฉันบรรยาย เข้าบ้าน บางทีหนึ่งไร่พอดีพี่น้องสี่งาน ไร่หนึ่ง <laughs> สี่งานพอดี เหนื่อยเลย พอนึกในใจโอ้โห ไปสอนแต่ละที่แต่ละที่เนี่ยแล้วแถมยังมี อัดเทปไว้อีกเกิดเอาไปเปิดใน YouTube ไปเปิดในวิทยุ แล้วมีคนปฏิบัติตามที่เราสอน หรือเปลี่ยนแปลงตัวเองกับเนื้อกับตัวจากการฟังการสอนของเราเนี่ย อัลฮัมดุลิลละห์ฉันได้หมดเลย หายเหนื่อยเลย กับประโยชน์ที่อะไรที่จะได้รับตามมาเป็นเสบียง ให้เรากลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สตัง บางทีให้ไป บางทีคนเขารับไปไม่รู้เอาไปทำไม่ทำก็ไม่รู้บางทีอาจจะไม่ได้ทำก็ได้ ใช่ไหมหรือทำแล้วอาจจะไปมีประโยชน์ก็ได้ ก็เห็นบางที่ก็ร้างนี่พี่น้อง สร้างอาคารซะโอ้โหพอถึงเวลาใช้มันจิ้งจกมาใช้ เห็นไหมเคยเห็นไหม ร้างไม่มีคนใช้ประโยชน์ แต่ความรู้นี่แหละพี่น้องครับมันจะรักษาตัวของมันเอง และมันก็มีการ งอกเงยโดยการ บอกต่อได้ด้วย เห็นป่ะ แต่อาคารเมื่อสร้างเสร็จแล้วมีแต่ทรุดโทรมลง สิ่งของเนี่ยเมื่อซื้อมาเนี่ยมันมีแต่โทรมขึ้นไม่ใช่โทรมขึ้นโทรมลงทรุดโทรมลงต้องอิสลามต้องมีการซ่อมบำรุงตลอด แต่ความรู้เนี่ยมันต่อยอดไปเรื่อยๆ จากเราสอนไปคนหนึ่งอีกคนหนึ่งเขาก็ไปบอกครอบครัวเขาเอาครอบครัวเขาไปบอกต่อ มัน เป็นผลบุญที่มีแต่เพิ่มขึ้น ดังนั้นท่านนบีเองเนี่ย ท่านได้รับกุศลผลบุญอย่างมากมายอยู่แล้ว จากการที่ท่านนั้นได้ เรียกร้องเชิญชวนไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งถือว่า ในทุกๆทางนำและความรู้ต่างๆนั้นความจริงแล้วอุมมะห์ประชาชาติของท่านนบีนั้นล้วนได้รับ จาก ท่านนบีทั้งสิ้น เวลาเราอ้าง แม้กระทั่งกุรอานเนี่ย ญิบรีลก็เอามาให้ใคร เอามาให้นบีอ่าน เมื่อนบีอ่านก็มีการบันทึก ถูกไหมกุรอานเองก็ออกมาจาก อะไรออกมาจากปากของท่านนบี ถ่ายทอดมาต่อญิบรีลเอามา ถ้าเป็นหะดีษนบีก็ อันนี้ท่านจากท่านนบีเลยแต่นบีจะไม่พูด นะตามอารมณ์ของตัวเองแต่ทุกอย่างที่ออกมาก็คือเป็นวะฮีมาจากอัลลอฮ์ นะ ดังนั้นท่านจึงได้รับในส่วนกุศล เท่ากับบรรดาผู้ที่ไปปฏิบัติอยู่แล้วไม่ว่าเขาจะอุทิศหรือไม่อุทิศก็ตามก็ได้อยู่แล้ว จากหะดีษนบีนั่นแหละที่บอกว่าใครก็ตามที่ชี้แนะ ให้คนหนึ่งคนได้รับความดีเขาจะได้ผลบุญเหมือนกับคนที่ทำเลย แล้วถามว่าทุกวันนี้เราละหมาดเหมือนใคร เหมือนนบี แต่ เราจะรู้จักนบีได้ต้องผ่านใครอีก อัลอุลามะวะรอซะตุลอัมบิยะ ผู้ที่ได้รับ สืบทอดมรดกจากท่านนบีก็คือบรรดาผู้รู้ครูบาอาจารย์ อุลามะ อาเลมผู้รู้ ในยุคแรกเลยก็คือซอฮาบะห์ท่านนบีลูกศิษย์โดยตรงท่านนบี จึงไม่มีใครจะประเสริฐ ไม่มียุคไหนจะประเสริฐไปกว่ายุคของ ซอฮาบะห์นบี เห็นไหม คือเราต้องไม่ตัดตอนผู้รู้ด้วยนะ เพราะพวกเราก็ไม่เจอกันนบีไอ้คนที่ว่าที่พูดเนี่ย ผมก็ไม่เคยเจอท่านนบี เอาแล้วความรู้มาจากไหนล่ะก็นี่ไงหนังสือที่ถ่ายทอดกันมา เราละหมาดกันเป็นเนี่ย เราไปเรียนกับนบีอ่ะเปล่าเราเรียนกับครู เรียนกับครู คราวนี้ครูเนี่ยมันมีถูกมีผิดเพราะอะไรเพราะครูถ้าไม่แต่เอาจากนบีก็แน่นอน เราก็ต้องหาครูที่ปฏิบัติ มีหลักธรรมคำสอนที่นำมาจากกุรอานมาจากหะดีษ ไม่ได้หมายความว่าถ้าทำตามครูแล้วถูกหมดนะไม่ใช่นะไม่มีครูคนไหนบอกแบบนั้นหรอกพี่น้องแม้กระทั่งอิหม่ามชาฟีอีเองเนี่ย ท่านก็บอกว่าหะดีษซอฮีฮ์มัซฮะบี หะดีษซอฮีฮ์นั่นหมายถึงหะดีษที่เป็นพระวจนะของท่านนบีเนี่ยถ้ามันซอฮีฮ์เนี่ย ก็คือมัซฮับของฉันนั่นแหละ เห็นไหมก็คือมัซฮับของฉัน และถ้าคำพูดของฉันเนี่ยมันไปขัดกับหะดีษซอฮีฮ์บทใดก็เอาคำพูดของฉันเนี่ยขว้างเข้ากำแพงได้เลยโยนทิ้งไป คำพูดตรงนี้เป็นการบ่งชี้เห็นว่า ผู้รู้มีความตะวาดุมีความอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ได้ บอกว่าของฉันแจ๋วของฉันแน่ ไม่มีใครเรียกร้องไปสู่แนวทางของตัวเองแต่ทุกคนเรียกร้องไปสู่แนวทางของกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ของท่านนบีแต่เป็นเพียงผู้พาไป ไม่ให้มาหยุดที่ตัวบุคคลใครบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ เราเป็นผู้นำสารมาอธิบาย ให้ตรงตามในเรื่องที่ เป็นความเข้าใจตรงนี้นั้นความเข้าใจของแต่ละคนก็ต่างกันหลักฐานเดียวกันเข้าใจคนละแบบมีเป็นเรื่องปกติ นี่คือความสวยงามอย่างหนึ่ง นี่แหละพี่น้องถึงต้องมีการค้นคว้า มีการ เขาเรียกอะไรตัรเจียะห์ภาษาอาหรับตัรเจียะห์ตัรเจียะห์แปลว่าการให้น้ำหนัก ในประเด็นที่เห็นต่างกัน นะ ให้น้ำหนักในประเด็นที่เห็นต่างกันว่าประเด็นไหนจะมีน้ำหนักมากกว่า นะซึ่งถามว่าไอ้การตัรเจียเนี่ยมันหมายถึงในกอในขอป้ามันก็คือผู้รู้นั่นแหละ ในสี่มัซฮับเนี่ยเขาเรียกมัซฮับมุตลัก นะ เป็นมัซฮับที่ไม่สามารถจะตามซึ่งกันและกันได้ก็คือแยกเป็นเอกเทศเลยสี่มัซฮับเนี่ยเขาแยกเป็นเอกเทศ ต่างมัซฮับแต่ละมัซฮับก็วินิจฉัยตาม หลักเกณฑ์ที่ได้วางเอาไว้ อิหม่ามชาฟีบอกว่าการกิยาสเอามาก่อนหะดีษดออีฟ หะดีษดออีฟกับการกิยาอาการขอโทษในการอิจติฮาดเนี่ยใช้อิจติฮาดก่อน การวินิจฉัยก่อน ส่วนอิหม่ามอะห์มัดบอกว่าอ้าวหะดีษแม้ว่ามันจะดออีฟมันก็เป็นหะดีษ ให้เลือกอันนี้ก่อน เห็นไหม ลำดับไม่เหมือนกันแหละ ถามอิหม่ามชาฟีบอกการวินิจฉัยก็รอบคอบไง นะแต่ว่าต้องเป็นคนที่วินิจฉัยได้นะพี่น้องนะไม่ใช่ในกอในขอเราวินิจฉัยเองไม่ใช่ ทุกวันนี้ที่ฉันสอนหนังสือก็ไม่ได้วินิจฉัยเองทั้งนั้นเลยไม่มีผมก็เอาหนังสือมาเนี่ยแหละให้ปราชญ์ที่ในยุคก่อนเนี่ย เป็นผู้วินิจฉัย เพราะเราความรู้ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกพี่น้อง เพียงแค่ เขาเรียกเป็นถ้าเป็นคำสั่งก็หางอึ่งเท่านั้นแหละเราเนี่ย นะความรู้ไม่ได้เท่ากับปวงปราชญ์ที่ นะที่อยู่ในยุคก่อนๆนะครับอ่ะเดี๋ยวประมาณนี้นะ เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาคุยกันถึงกรณีเด็กๆของมุสลิมและเด็กของคนที่ไม่ใช่มุสลิมเวลาเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยดวงวิญญาณเหล่านี้เนี่ยจะไปอยู่ที่ไหนวันนี้จากลาเท่านี้ครับ บิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์
อับดุลลาตีฟ ตำราเรียง
ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ข่าวสารบริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์